สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง โดนโต้งๆเลย หวายโดนแซะแรง ปมวัคซีนโควิด สิบเก้า สืบเนื่องจากนักร้องสาวมากความสามารถ หวาย ออกมาพูดถึงประเด็นวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เผยว่าตอนนี้ครอบครัวและเพื่อนๆของเธอ ที่อาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ฉีดวัคซีนไปแล้วเมื่อ สอง เดือนก่อน ล่าสุดหวายโดนแซะสดๆร้อนๆกลางไอจีหลังโพสต์คลิปตัวเองนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋ว ระบุว่าคุณหวายรู้ยังมีผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกัน ฉีดไฟเซอร์ครบ สอง โดส แต่ติดโควิดตายในอินเดีย รบกวนฟังและอ่านข่าวให้เยอะ ให้รอบด้านไม่ให้เอาแค่คนในครอบครัวของตัวเองที่สหรัฐเป็นตัวชี้วัด แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับจากสาวหวายแต่อย่างใด งานนี้เธอจะว่ายังไงต้องติดตามต่อไปจ้า